สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV ประจำวันอังคารที่ สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ
มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะคะ คณะกรรมการตรวจติดตามผลการดำเนินงานจังหวัด TO BE NUMBER ONE ภาคกลางและภาคตะวันออก ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานและเก็บคะแนนโครงการ TO BE NUMBER ONE ของจังหวัดจันทบุรีค่ะ ที่โรงเรียนศิยานุสรณ์จังหวัดจันทบุรี คณะครูและนักเรียนได้ให้การต้อนรับ คณะกรรมการตรวจติดตามผลการดำเนินงานจังหวัด TO BE NUMBER ONE ภาคกลางและภาคตะวันออก ซึ่งนำโดยนายพีรพัฒน์พรสิริเลิศกิจ ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน ประธานคณะอนุกรรมการตรวจติดตาม และประเมินการดำเนินงานโครงการ TO BE NUMBER ONE ภาคกลางและภาคตะวันออก พร้อมคณะลงพื้นที่ออกติดตามและประเมินผลการดำเนินโครงการ การปฏิบัติงานและเก็บคะแนน ซึ่งคณะกรรมการตัดสินการประกวด TO BE NUMBER ONE ภาคกลางและภาคตะวันออก ได้ตรวจเยี่ยมผลการดำเนินงาน การรักษามาตรฐานโครงการ TO BE NUMBER ONE ต้นแบบระดับทอง พร้อมทั้งให้คะแนนการตรวจเยี่ยมในพื้นที่รอบที่หนึ่ง ประเภทจังหวัดระดับประเทศ โดยจังหวัดจันทบุรีมีชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนศิยานุสรณ์ผ่านการประกวดระดับภาค สู่การประกวดระดับประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนลาซานมารดาพิทักษ์จันทบุรี และชมรม TO BE NUMBER ONE เทศบาลตำบลมะขาม อำเภอมะขาม โดยวันนี้คณะกรรมการตรวจติดตามผลการดำเนินงาน ได้ลงพื้นที่ให้คะแนนทั้ง สาม แห่ง เพื่อเก็บคะแนนระดับประเทศรอบที่หนึ่ง จำนวน ห้าสิบ คะแนน ทั้งนี้ปัจจุบันจังหวัดจันทบุรี มีชมรม TO BE NUMBER ONE ในชุมชนจำนวน หกร้อยสามสิบเก้า ชมรม จากเป้าหมาย ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ชมรม ชมรม TO BE NUMBER ONE ในสถานศึกษา สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ชมรม จากเป้าหมาย สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ชมรม ชมรม TO BE NUMBER ONE ในสถานประกอบการ สามสิบสอง ชมรม ศูนย์เพื่อนใจ TO BE NUMBER ONE ในชุมชน สี่ ศูนย์ ศูนย์เพื่อนใจ TO BE NUMBER ONE ในสถานศึกษา สิบแปด ศูนย์ การลงพื้นที่ติดตามและตรวจเยี่ยมการประเมินผลการดำเนินกิจกรรม TO BE NUMBER ONE ของคณะกรรมการตรวจประเมินระดับประเทศในครั้งนี้ เป็นการตรวจเยี่ยมให้คะแนนชมรม TO BE NUMBER ONE จังหวัดจันทบุรี โดยมีชมรม TO BE NUMBER ONE ชุมชนเทศบาลตำบลมะขามเข้าประกวด เพื่อรักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเงินปีที่หนึ่ง ชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนลาซานจันทบุรีมารดาพิทักษ์เข้าประกวดเพื่อเป็นมาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับทอง และโรงเรียนศิยานุสรณ์เข้ารับการประเมินครั้งแรก พร้อมทั้งให้ข้อเสนอแนะแก่ชมรมในการเตรียมการเข้าประกวดรอบชิงชนะเลิศระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยคะแนนที่ได้จากการลงพื้นที่ตรวจติดตามในครั้งนี้ จะถูกนำไปรวมกับการประเมินผลระดับประเทศ เพื่อรักษามาตรฐาน พร้อมเป็นต้นแบบระดับทองในงานมหกรรม รวมพล TO BE NUMBER ONE ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ศูนย์การประชุม Impact เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรีต่อไป
เมื่อเช้าเราไปตรวจที่โรงเรียนศรียานุสรณ์ จันทบุรีนะครับ แล้วก็ก่อนเที่ยงนี้ก็ไปที่โรงเรียนลาซาน ก็ปรากฏว่าทั้งทั้งสองโรงเรียนเนี่ย มีความเข้มแข็ง แล้วก็ให้ความเอาใจใส่นะครับ เกี่ยวกับการ รณรงค์ดำเนินโครงการ To be Number One อย่างมีความตั้งอกตั้งใจนะครับ ทั้งคณะครู คณะนักเรียน ทั้งผู้บริหารโรงเรียนเอง รวมทั้งได้รับการหนุนจาก ผู้บริหารปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ที่ให้งบประมาณสนับสนุน รวมทั้งผู้ว่าการจังหวัดด้วย เพราะฉะนั้นโดยโดยภาพรวมของจังหวัดจันทบุรีเนี่ย การดำเนินการตามโครงการ To be Number One เนี่ยผมคิดว่าน่าจะดำเนินไปได้ด้วยดี เพราะตั้งแต่ผู้ว่าการจังหวัดนะครับ ท่านผู้บริหารท้องถิ่น ทุกระดับนะครับ ต่างให้การสนับสนุน แล้วก็ในส่วนของโรงเรียนเองนะครับ ทั้งครูแล้วก็ผู้บริหารโรงเรียนเอง ก็ให้ความเอาใจใส่ แล้วก็พยายาม ผลักดันพัฒนาดำเนินการมาจนลงของโรงเรียนศรียานุสรณ์เนี่ย ชนะ ในระดับดีเด่นระดับภาค วันนี้ก็ต้องเข้าแข่งขันในระดับประเทศต่อ ส่วนโรงเรียนลาซานนั้นก็ กำลังจะเข้าแข่งขัน ในระดับทอง นะครับ ก็ถือว่ามีการพัฒนาไปได้ดี แล้วจากการตรวจเยี่ยมก็ทั้งสองโรงเรียนนี้ก็มีความพร้อมนะครับ ซึ่งคณะกรรมการก็ได้คำแนะนำนะครับ ว่าควรจะปรับจะเพิ่มเติมอะไรในแง่เอกสาร เพื่อให้มันการนำเสนอครบถ้วนสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น โดยรวมๆนี้ดีครับ
ทางคณะกรรมการมีคำแนะนำสำหรับน้องๆไหมฮะทั้งในส่วนของจังหวัดจันทบุรีเผื่อจะได้ปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นนะครับ
ครับ อ๋อในส่วนที่ คือการดำเนินการทุกอย่างอ่ะจริงๆแล้วก็ดำเนินการสมบูรณ์อยู่แล้ว เพียงแต่มันมีปัญหาเรื่องเรื่องเอกสาร อย่างเช่นแผนเนี่ย มันควรจะต้องมีแผนการดำเนินงานในแต่ละปีนะครับ ปีห้าหก ปีห้าเจ็ด ปีห้าแปด เพื่อให้เห็นถึงความต่อเนื่องความตั้งใจที่จะดำเนินการ คือน้องๆเขามี แต่ว่าเขาไม่ได้เอาใส่ในเอกสารซึ่งจะแจกคณะกรรมการ ก็เลยแนะนำเขาว่าส่วนนี้ควรจะใส่ด้วย และในส่วนที่สองก็คือ จะต้องควรมีสรุปผลการดำเนินงานในช่วงที่ผ่านมา ว่าดำเนินโครงการอะไรไปบ้าง แล้วแต่ละโครงการเนี่ย ก่อให้เกิดผลดี ต่อเยาวชน อย่างไรบ้าง ช่วยลดปัญหายาเสพติดอะไรยังไง ซึ่งเขาก็มีแต่ว่าเขาไม่ได้ทำสรุปไว้ ก็แนะนำว่าถ้าเกิดเขาทำสรุปอย่างนี้ไว้มันก็จะเกิดประโยชน์ ต่อของเขาเองในการที่จะเข้าไปแข่งขัน